การลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการลาของข้าราชการ พศ 2555 โดยกขศ ได้กำหนดผู้มีอำนาจพิจารณา หรืออนุญาตการลาประเภทต่างๆ ไว้ ซึ่งการลามีความเชื่อมโยงกับสิทธิการได้รับเงินเดือน เงินวิทยฐานะ และการเลื่อนขั้นเงินเดือน การลาประเภทต่างๆ และระยะเวลาที่กำหนดมีดังนี้ 1. การลาป่วย หากลา 30 วันขึ้นไป ต้องมีใบรับรองแพทย์ หากไม่ถึง 30 วัน ไม่ว่าจะเป็นครั้งเดียวหรือหลายครั้งติดต่อกัน อาจมีใบรับรองแพทย์หรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจ มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนหากลาป่วยไม่เกิน 120 วัน หากป่วยจนไม่สามารถลงชื่อในใบลาได้ ให้ผู้อื่นลาแทนได้ แต่เมื่อลงชื่อได้ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็ว ผู้มีอำนาจอนุญาตไม่สามารถเรียกตัวผู้ที่ลาป่วยกลับมาปฏิบัติงานได้ เนื่องจากเป็นเรื่องจำเป็น ลาป่วยครั้งหนึ่งไม่เกิน 60 วันทำการ หากลาป่วยรวมกันไม่เกิน 20 วันในรอบปี ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ หากลาป่วยเกิน 20 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ผู้บังคับบัญชาอาจให้มีใบรับรองแพทย์ หากลาป่วยครั้งเดียวเกิน 60 วัน ต้องมีใบรับรองแพทย์ และอาจต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการแพทย์พิจารณา ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการโรงเรียนไม่เกิน 60 วันทำการ และผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาไม่เกิน 120 วัน 2. การลาคลอดบุตร ลาได้ไม่เกิน 90 วัน โดยได้รับเงินเดือนระหว่างลา ได้รับเงินวิทยาฐานะระหว่างลาได้ไม่เกิน 90 วัน ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาล่วงหน้า หรือในวันที่ลา หากคลอดบุตรก่อนวันที่ลาหรือวันที่เข้าปฏิบัติราชการ การลาจะสิ้นสุดในวันคลอดบุตร หรือวันที่เข้าปฏิบัติราชการ การลาคลอดบุตรไม่ให้นับร่วมกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ 3. การลาไปช่วยเหลือภริยาที่คลอดบุตร ลาได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 วันทำการ หากลาเกิน 15 วัน จะไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลา เงินวิทยาฐานะอยู่ระหว่างพิจารณากำหนดรายละเอียด เนื่องจากเป็นประเภทการลาที่กำหนดขึ้นใหม่ ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ภริยาคลอดบุตร 4. การลากิจส่วนตัว ลาครั้งหนึ่งไม่เกิน 30 วัน ได้รับเงินเดือนระหว่างลาไม่เกิน 45 วันทำการ ปีที่เริ่มรับราชการ ลาโดยได้รับเงินเดือนระหว่างลาได้ไม่เกิน 15 วันทำการ ลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตร ไม่เกิน 150 วันทำการ โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนระหว่างลา ไม่สามารถเรียกตัวมาปฏิบัติงานได้ ระหว่างลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตร ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ข้าราชการที่ลาคลอดบุตรและประสงค์จะลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่อง ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลา ผู้ที่รับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน มีสิทธิ์ลากิจส่วนตัวได้ไม่เกิน 10 วันทำการ 5. การลาพักผ่อน ผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาที่หยุดราชการตามวันหยุดพักการศึกษาเกินกว่าวันลาพักผ่อน ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อน ข้าราชการที่รับราชการไม่ถึง 6 เดือนแรก ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อน ได้รับวันลาพักผ่อนปีละ 10 วันทำการ วันลาพักผ่อนที่เหลือสามารถสะสมไปใช้ในปีถัดไปได้ไม่เกิน 2 ปี หากลาป่วย ลาคลอดบุตร ลากิจส่วนตัว หรือลาเข้ารับการตรวจเลือกหรือเตรียมพลเกิน 120 วันในรอบปีนั้น ไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปี 6. การลาอุปสมบทหรือการไปประกอบพิธีฮัจญ์ต้องรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ลาได้ไม่เกิน 120 วัน โดยได้รับเงินเดือนระหว่างลา ได้รับเงินวิทยาฐานะระหว่างลาได้ไม่เกิน 60 วัน ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อครบกำหนดลาต้องมารายงานตัวเพื่อปฏิบัติราชการภายใน 7 วัน 7. การลาเข้ารับการตรวจเลือก หรือเข้ารับการเตรียมพล ลาได้โดยได้รับเงินเดือนระหว่างลา หากไม่มารายงานตัวภายใน 7 วันหลังครบกำหนดลา ให้งดจ่ายเงินเดือนจนถึงวันที่เข้าปฏิบัติราชการ แต่หัวหน้าส่วนราชการอาจพิจารณาจ่ายต่อได้อีกไม่เกิน 15 วัน ได้รับเงินวิทยาฐานะระหว่างลาได้ไม่เกิน 60 วัน ผู้อนุญาต หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาอนุญาต ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ 8. การลาไปศึกษา ฝึกอบรม ปฏิบัติการ วิจัย หรือดูงาน ได้รับเงินเดือนระหว่างลาได้ไม่เกิน 4 ปี นับแต่วันไปจนถึงวันก่อนวันมารายงานตัวเพื่อเข้าปฏิบัติราชการ สามารถลาเกิน 4 ปีได้ แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 6 ปี ได้รับเงินวิทยาฐานะระหว่างลาได้ไม่เกิน 60 วัน ผู้อนุญาต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ผอ.สพม. ต่างประเทศ หัวหน้าส่วนราชการพิจารณา ต้องจัดส่งใบลาพร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง 9. การลาไปปฏิบัติงานในองค์การระหว่างประเทศ ได้ลาโดยไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลา เว้นแต่อัตราเงินเดือนจากองค์การระหว่างประเทศ ต่ำกว่าอัตราเงินเดือนของทางราชการ ก็จะได้รับเงินสมทบรวมแล้วไม่เกินอัตราเงินเดือนที่ได้รับอยู่ ไม่ให้เบิกจ่ายเงินวิทยาฐานะระหว่างลา ระยะเวลาไม่เกิน 2 ปี และสามารถขยายได้รวมไม่เกิน 4 ปี ผู้อนุญาต รัฐมนตรีเจ้าสังกัดพิจารณาอนุญาต เมื่อสิ้นสุดการลา ต้องมารายงานตัวเพื่อปฏิบัติราชการภายใน 7 วัน 10. การลาติดตามคู่สมรส ได้ลาโดยไม่ได้รับเงินเดือนระหว่างลา เป็นเวลาไม่เกิน 2 ปี กรณีจำเป็นอาจอนุญาตให้ลาต่อได้อีก 2 ปี แต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 4 ปี หากลาเกิน 4 ปี ให้ลาออกจากราชการ ไม่ให้เบิกจ่ายเงินวิทยฐานะระหว่างลา ต้องเสนอหรือจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ จนถึงผู้มีอำนาจอนุญาต สามารถลาติดตามคู่สมรสที่ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศได้ หากคู่สมรสกลับมาปฏิบัติราชการในประเทศ ต้องกลับมาปฏิบัติราชการ 11. การลาฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพสำหรับผู้ที่ได้รับอันตราย หรือเจ็บป่วยเพราะเหตุปฏิบัติราชการในหน้าที่ หรือถูกประทุษร้ายเพราะเหตุกระทำตามหน้าที่ จนทำให้ตกเป็นผู้ทุพพลภาพ หรือพิการ ลาไปเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรที่จำเป็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการ หรือที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ ลาได้ตามระยะเวลาที่กำหนดในหลักสูตร โดยได้รับเงินเดือนระหว่างลา แต่ไม่เกิน 12 เดือน เงินวิทยฐานะอยู่ระหว่างพิจารณากำหนดรายละเอียด เนื่องจากเป็นประเภทการลาที่กำหนดขึ้นใหม่ ผู้อนุญาต หัวหน้าส่วนราชการพิจารณาอนุญาต ต้องเป็นหลักสูตรที่หน่วยงานราชการ หรือองค์การสาธารณกุศลที่ได้รับอนุญาตจัดขึ้น